สนับสนุนโดยกรมทรัพย์สินทางปัญญา เมืองไทยเมืองนักคิด บริษัทปตท.จำกัดมหาชนพลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ชีวิตผมอะได้ประโยชน์จากความล้มเหลวมากกว่าความสำเร็จอีกคุณเชื่อไหม คือความสำเร็จสำหรับผมอะมันก็เปรียบเสมือนมีคนมายกย่องอวยพรเราอะ แต่ความล้มเหลวน่ะมันเหมือนเพื่อนที่หวังดีกับเราจริงๆอะทำอย่างนี้ไม่ดีนะต้องทำอย่างนี้นะแก้ตัวใหม่นะ ซึ่งมันมีค่ามากเลย
ความคิดสร้างสรรค์ที่ผ่านมา
ครับ
แล้วมีผลต่อธุรกิจของพี่โหน่งมากๆคืออะไรบ้างครับ
ครับสงสัยต้องเริ่มตั้งแต่ตั้งบริษัทเลย
อ๋อขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ผมตั้งบริษัทด้วยการไม่ได้เดินเข้าไปกู้แบงก์อะฮะแต่ผมตั้งบริษัทด้วยการมานั่งนึกว่าจุดแข็งของผมคือผมมีแฟนหนังสือพอสมควรเลยอะเพราะฉะนั้นแทนที่เราจะไปกู้เงินสถาบันการเงินซึ่งไม่ได้รู้จักและเข้าใจสิ่งที่เราทำเลย
อ่า อืม ครับ
เราก็ชวนคนอ่านเรามาร่วมลงขันทำหนังสือเลย
อืม
นี่เป็นที่มาของ a day ก็คือหนังสือที่คนทำชวนคนอ่านมาร่วมลงขันด้วยกันทำผมว่าเนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นของความคิดสร้างสรรค์ของ
ครับ
a day
สิ่งที่พูดในหนังสือล่ะครับ
พูดเฉพาะเจาะจงเข้าไปที่ตัวของ a day นะฮะคุณนึกถึง10 ปีที่แล้วเนี่ยรูปแบบของนิตยสารเนี่ยมันจะคล้ายๆกันอะแต่ผมทำหนังสือ a day เล่มแรกโดยรื้อไวยากรณ์ทั้งหลายแหล่ที่เราเคยเชื่อปักใจออกไปหมดเลยผมไม่จำเป็นจะต้องมีคอลัมน์อย่างที่เขามีผมไม่ต้องมีคอลัมน์ดูดวงก็ได้หลักๆคือผมอยากทำหนังสือมันเป็น original ของผมเองฮะเป็นหนังสือที่มันตรงกับความคิดความเชื่อความชอบในชีวิตผมหมดเลยง่ายๆคือผมก็เทตัวเองลงไปใส่ในหนังสือเล่มนี้นะฮะเพราะฉะนั้น a day เนี่ยมันก็จะสะท้อนสิ่งที่ผมเชื่อที่ผมชอบนะถ้าใครเป็นแฟน a day ก็คงจะรู้นะว่าสิ่งนั้นก็คือสิ่งที่เราพูดกันมาตั้งแต่ต้นนะก็คือแรงบันดาลใจและความคิดสร้างสรรค์
สิ่งที่ถือว่าเป็นสิ่งที่ล้มเหลวมากที่สุดในการทำ a day ขึ้นมาเนี่ยนะครับคืออะไรครับ
ผมเคยทำหนังสือเจ๊ง A Day Weekly เป็นนิตยสารวิเคราะห์ข่าวรายสัปดาห์ เพราะว่าผมทำในสิ่งที่ผมไม่รู้จักมันอย่างแท้จริงผมคิดการใหญ่เกินไปตอนที่ผมล้มเหลวจาก A Day Weekly นะโอ้โหทั้งขาดทุนทั้งเสียชื่อเสียงทั้งแย่เปอร์ แต่ว่าข้อดีที่สุดก็คือวันหนึ่งที่ผมนึกอยากจะทำ free copy รายสัปดาห์ขึ้นมาใหม่เนี่ยผมใช้ข้อผิดพลาดในการที่ผมทำหนังสือเจ๊งเล่มนั้นน่ะมาเป็นบทเรียนที่สำคัญมากเลย
อืม
แล้วผมก็ทำทุกอย่างตรงกันข้ามกับสิ่งที่ผมเคยทำพลาดมา
อืม
ทุกวันนี้ A Day Bulletin มันคือ free copy อันดับหนึ่งของประเทศไทย
คนส่วนใหญ่เวลาแบบมีความคิดสร้างสรรค์อะไรเงี้ยชอบออกมาพูดว่าขาดการสนับสนุนจากรัฐบาลในความคิดเห็นพี่โหน่งเนี่ยคิดว่าเรื่องของการขาดความสนับสนุนนี้จริงไหม
ครับ ในอดีตก็อาจจะมีความเป็นจริงอยู่บ้างนะครับเพราะว่าเรายังไม่ตระหนักถึงคุณค่าของความคิดสร้างสรรค์แต่ในยุคนี้ผมว่ารัฐบาลโดยกระทรวงพาณิชย์มีนโยบายมีโครงการที่ประกาศออกมาว่าจะสนับสนุนเรื่อง
อืม
Creative Idea เรื่องความคิดสร้างสรรค์นะฮะผมว่ายุคนี้เป็นยุคที่มีความหวังแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่ใครที่มีความคิดสร้างสรรค์ดีๆจะได้แปรรูปพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ของคุณออกไปเกิดเป็นสิ่งที่มีมูลค่ามากขึ้น
ธุรกิจสร้างสรรค์ ถ้าให้พี่โหน่งมาเป็นเด็กสมัยนี้เลยพี่โหน่งจะปฏิบัติตัวยังไงบ้าง
ผมย้อนกลับไปเป็นเด็กได้ในขณะที่ผมมีความคิดความอ่านเท่านี้นะโอ้ผมจะกลับไปแก้ไขอะไรเยอะแยะมากมายเลยฮะผมจะเสพสิ่งที่มันไร้สาระให้มันน้อยลงนิดนึงเสพสิ่งที่มันไม่ทำให้เกิดประโยชน์กับสติปัญญาให้น้อยลงนิดนึงตรงกันข้ามผมจะหาความรู้ความคิดให้ตัวเองมากขึ้นอีกมากๆเลยเพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญครับกับชีวิตในอนาคตคุณ
อืม คือวันนี้เห็นแล้ว
ใช่คุณเดินออกจากรั้วมหาลัยปุ๊บคุณไปทำงานเนี่ยสิ่งที่คุณจะไปสู้กับเขาได้ไม่ให้เกรดเฉลี่ยในใบทรานสคริปต์นะฮะแต่มันคือศักยภาพคือความสามารถตัวตนของคุณนะเพราะฉะนั้นในเมื่อเรามีเวลาเมื่อเรามีปัจจัยพร้อมอ่ะเราก็ควรจะใช้เวลากับปัจจัยนั้นในการพัฒนาตัวเองให้มากๆนะฮะถ้าผมแนะนำก็คือลองเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้โซเชียล
ครับ
มีเดียหน่อยดีไหมฮะใช้ให้เพื่อความสนุกสนานบันเทิงให้มันน้อยลงนิดนึง
30%
โอเคสัดส่วนก็แล้วแต่คุณแต่ว่าสิ่งที่คุณละเลยไม่ได้ก็คือคุณต้องพัฒนาความรู้ความคิดของคุณมากขึ้นหน่อยเติมสิ่งที่เป็นสาระเข้าไปในชีวิตให้มากๆขึ้นนิดนึงนะฮะแล้ววันหนึ่งอ่ะคุณจะรู้จริงๆว่าสิ่งที่ผมพูดมันถูก
อืม ครับ
คนที่จะเป็นนักคิดสร้างสรรค์ได้คนที่จะโดดเด่นได้นะคุณก็ต้องมีหัวใจที่กล้าหาญก่อน สำคัญกว่านั้นก็คือถ้าคุณเชื่อไว้ก่อนแล้วนะว่ามันเป็นไปได้นะทุกอย่างมันจะเป็นแรงผลักให้คุณมุ่งที่จะไปถึงตรงนั้นให้ได้ในที่สุด
หลังจากได้ชมชีวิตของเขาคุณผู้ชมน่าจะได้เห็นคุณค่าของความคิดสร้างสรรค์เพิ่มขึ้นมาทีเดียวเลยใช่ไหมครับถ้ารู้แล้วเห็นภาพแล้วอย่าลืมที่จะจำมันนำกลับไปใช้ด้วยนะครับและรับรองเลยครับว่าสิ่งจำเป็นสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ในการทำทุกๆสิ่งทุกๆอย่างให้มันเกิดการพัฒนาและก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นก็คือเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นี่แหละครับ เมืองไทยเป็นเมืองนักคิด เราต้องช่วยกันสร้างสรรค์เศรษฐกิจด้วยพลังคิดของคนไทยสิ่งนี้จำเป็นอย่างมากนะครับหมดเวลาของรายการ The IDOL คนบันดาลใจแล้วครับเจอกับเราได้ใหม่ในคืนวันอาทิตย์หน้าเวลา 5 ทุ่มครึ่งทางมนายทีวีแห่งนี้คืนนี้เปิดต้องลาไปก่อนราตรีสวัสดิ์นะครับ
เอาเศษวัสดุมาทำเป็นผลิตภัณฑ์แล้วลองดูซิว่าจะขายได้ไหม พอไปเดินเห็นงานคนอื่นแล้วมันสวยไปหมดแล้วกลับมาดูงานตัวเองแล้วแบบโอ้
เราทำได้แค่นี้
แล้วใครก็จะมาซื้อวะ